คนเรียนจบบ้านนอกนี่เขาสันดานเสียแบบนี้กันทุกคนเลยเหรอวะ ฮะ ทำมากอยากเอาไปกันกันเอาไป
หยุดนะ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
นี่มันคงไม่รู้สินะว่าการอะจบเกียรตินิยมมา
แล้วรู้ไหม ว่ามันจบมาจากต่างจังหวัด เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวกัน เป็นอะไรอะลูก
เฮ้ย ก็ดังตัวสิแม่นางเนี่ยมันร้ายมันชอบหาเรื่องใส่ร้ายผม
ไปเรียกเขาอะไรอย่างนั้นเล่านางโน่นนางนี่ไม่ดีหรอก
โอ้ยแม่ผู้หญิงแบบมันน่ะไม่จำเป็นต้องให้เกียรติอะไรเลยนี่รู้ไหมมันอยากได้ตำแหน่งหัวหน้าจะต้องแต่งเรื่องไปโกหกไอ้ผู้จัดการแล้วผู้จัดการก็ดันเชื่อ
แล้วเราทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ได้ทำผมทำแต่งงาน
ถ้าลูกไม่ได้ทำอ่ะจะไปสนใจทำไมเราก็ทำดีของเราต่อไปให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินสักวันความจริงมันต้องปรากฏ
โอ้ยถ้ารอความจริงปรากฏผมก็โดนไล่ออกพอดีอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย โทรหาฟ้าดีกว่า ฮัลโหลฟ้า อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะไปหาอะไรดื่มกันสักหน่อย
เหล้าอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ มันยิ่งทำให้สมองตื้อคิดอะไรไม่ออก
โอ้ยคุยกับแม่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหนื่อยใจกว่าเดิมอีกเนี่ยไปหาฟ้าดีกว่า
หืมนางหน้านี่มันร้ายจริงๆเลยอะนี่มันคงไม่รู้สินะว่าการอะจบเกียรตินิยมมา
แล้วรู้ไหม ว่ามันจบมาจากต่างจังหวัด
นี่ การอย่าไปยอมมันนะ การอะเก่งกว่ามันทุกอย่างเลย
ผมไม่ยอมหรอก มันกับผม อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ นี่มันไม่ใช่งานผมนี่
อืมใช่ ก็งานนั้นฉันจะเป็นคนทำเอง
แต่ผมบอกผู้จัดการไปแล้วนะ
ฉันก็บอกผู้จัดการไปแล้วเหมือนกันและเขาก็อนุญาตแล้วด้วย
คุณนี่มันโคตรเอาเปรียบเลยนะ ได้ยินไอเดียที่ผมเสนอไปก็เลยมาแย่งงานผมงั้นเหรอ
<laughs> แล้วไงจ๊ะตกลงงานเนี้ยจะทำหรือเปล่าถ้าไม่ทำนะ เธอก็ลาออกไปเลย กล้าน้อย
นี่กันอย่าไปยอมมันนะกันน่ะเก่งกว่ามันทุกอย่างเลย
คนเรียนจบบ้านนอกนี่เขาสันดานเสียแบบนี้กันทุกคนเลยเหรอวะฮะ ฮะ ทำมากอยากเอาไป
กันกัน
เอาไป
หยุดนะ นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ผู้จัดการคะการการไม่ได้ทำร้ายตวงค่ะ
กัน ผมว่าคุณลาพักร้อนสักสามวันดีไหม ไปต่างจังหวัดหรือไปนั่งโง่ๆริมทะเลพิจารณาไปสักพักหนึ่งอะ
บอสครับหยุด หนังบ้า เอาจะเอายังไงฮะจะเอายังไง
กันพอหยุด
ผู้จัดการคะ การการมันบีบคอตวงค่ะ
นี่กัน ทำร้ายเพื่อนร่วมงานเนี่ยถึงขั้นไล่ออกเลยนะเว้ย
ก็เรื่องนี้มันตอแหลเยาะเย้ยผมอะ
และนายก็เลือกตอบโต้เขาด้วยวิธีการรุนแรงเนี่ยนะกัน ถ้านายยังขาดวุฒิภาวะแบบนี้ เราคงร่วมงานกันไม่ได้แล้วล่ะ
บอส
แหม เรียนจบต้องเกียรตินิยมเนี่ย ไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ โดนยั่วนิดโดนยั่วหน่อย แค่นี้ก็ฟิวขาด
หนังบ้าแกจะเอาไง
ยังอีกยังอีกยังอีกเหรอจ๊ะ แหมยังไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองอีก sorry ด้วยนะ แกมันโง่เอง
เฮ้ย นางปลาทอง
ฮะอะไรนะโดนไล่ออกเหรอทำไมคุณไม่ต่อยหน้ามันไปสักทีนึงอะเป็นฟ้านะฟ้าจะทำให้มันนอนโรงพยาบาลแล้ว
นอนลงมาแล้วได้อะไรขึ้นมางั้นก็โดนข้อหาติดตัวสิ
อ่ะแล้วนี่คุณจะยอมเป็นไอ้ขี้แพ้แบบนี้เหรอ นี่ ฉันมีแผน
หอ ไอ้คนขี้แพ้นี่เอง แกกลับมาที่นี่อีกทำไมโดนไล่ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ น้ำกรดช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
กันนี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย
ก็แหกตาดูซะก่อนสิ ผมแค่แก้แค้นมันที่มันมาแกล้งผมไง
นี่กัน ถ้าตัวเขาหัวใจวายตายขึ้นมาจะทำไง
ฉันจะแจ้งตำรวจให้มันลากคอแก
เห็นไหมว่าการกระทำของนายเนี่ยมันไม่เคยส่งผลดีต่อนายเลยนะกัน
กัน เป็นอะไรนะลูก
แม่ ผมโดนไล่ออกจากงานนะ
โอ้ลูก
แล้วก็เกือบติดคุกด้วยนะแม่
ไหนมันเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังสิ
ฟ้าเขาวางแผนให้ผมเอาน้ำกรดไปสาดหน้านางตวงอะ แต่ มันก็แค่ขวดเปล่านะแม่ ผมกะแค่ว่าจะให้มันตกใจอะ แต่มันบอกว่ามันจะแจ้งความให้ตำรวจมาจับผม ดีนะที่คุณกรณ์ช่วยไกล่เกลี่ยให้อะ ผมเจ็บใจอะแม่ทั้งตัวมันชนะผมอีกแล้วอะ
กัน คนเราล้มแล้วก็ลุกได้นะทำไมต้องใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาด้วยเล่า
แต่ว่ากันไม่ผิดนะคะนางนั่นน่ะมันร้ายจะตาย
เขาร้ายเขาเลว แล้วเราจะต้องร้ายต้องเลวเหมือนเขาหรือไง
อะแล้วจะให้ยอมมันเหรอคะ
เรายอมไม่ได้หมายความว่าเราแพ้ แต่ที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรอกสิหมายถึงแพ้
โอ้ยคำสอนของคนแก่นี่มันไม่ทันโลกจริงๆเลยอะ
แล้วไม่ใช่เพราะคำสอนของเธอเหรอการถึงโดนไล่ออกอ่ะ
ก็หนูรักกันอะหนูไม่อยากให้กันโดนรังแก
ต้องให้เขาติดคุกก่อนหรือไงเธอถึงจะพอใจดีเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่เอาเรื่องอ่ะ
โอ้ยน่าเบื่อ กันฟ้ากลับก่อนนะ
การ แม่ไม่เคยขออะไรเลยนะ แม่ขอสักเรื่องได้ไหม เลิกคบกับฟ้าซะ เขาเป็นคนร้อน ถ้าคบกันไปก็จะมีแต่เรื่องอ่ะ
เวลาผมมีเรื่องอะไรอะ ผมก็เลือกที่จะคุยกับฟ้า เพราะมันสะใจผมดี แต่ก็จริงอย่างที่แม่พูดแหละ เราสองคนเหมือนกันเกินไป ใจร้อนทั้งคู่ ถ้ายังคบกันอยู่ก็ คงจะมีแต่เรื่องแย่ๆแล้วผมก็ อารมณ์ร้อนอย่างที่คุณตวงพูดจริงๆนั่นแหละ
การ การที่เราทำผิดและยอมรับน่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองนะ ลูกเป็นคนดี และแม่ก็เชื่อมั่นตรงนั้น ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ใหม่ แต่ต้องสู้ไปในทิศทางที่เหมาะที่ควรนะลูก
ครับแม่ ครับ
นี่คุณแย่งงานคนอื่นเข้ามาแต่ทำไม่ได้เหมือนเขา ก็เลยแกล้งเขาเพราะตัวเองสู้เขาไม่ได้เนี่ยเหรอ
คือ ไม่จริงนะคะผู้จัดการ คือตวง
พอเถอะตวง คนอย่างคุณนี่ขืนอยู่ไปก็มีแต่สร้างความเสียหายกับบริษัท คุณออกไปดีๆซะเถอะ อ๋อ ก่อนจะออกไปเนี่ย ช่วยไปจ่ายค่าปรับแทนบริษัทด้วย
แต่ ผู้จัดการคะมันมันตั้งหลายแสนนะคะ ตวงไม่มีเงินหรอก
ไปคุยกับฝ่ายกฎหมายเอาเองก็แล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับบอส ที่ให้โอกาสผมกลับมาทำงานอีกครั้ง
นี่ นี่มันหมายความว่ายังไงอะคะ
ผมเรียกการเอาเข้ามาทำงานเองแหละ ไปตวงออกไปได้แล้ว
ครับครับ
กลับมาทำงานเที่ยวนี้ หวังว่าคุณคงไม่ใช้อารมณ์ทำงานเหมือนเมื่อก่อนนะ
ครับ ผมจะมีสติให้เหมือนคำที่แม่สอน แล้วก็ จะไม่หูเบาเชื่อใครหรอกครับ
ดีมากกัน
ครับบอส
ผมดูคนไม่ผิดจริงๆ
ขอบคุณมากจริงๆครับที่ ให้โอกาสผมอีกครั้ง คำสอนคำเตือนจากแม่ที่รักและหวังดีกับเราบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจเราแต่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและไม่เคยทำร้ายเรา
แล้วเราทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ได้ทำผมทำแต่งาน
คนบอกบทไปไหน
มันไม่ยอมหรอก มันต้องผมไม่ยอมหรอก คุณนี่มันโคตรเอาเปรียบเลยนะ คุณได้ยินไอเดียที่ผมเสนอเจ้านายไม่ใช่ไม่ใช่เจ้านายผู้จัดการ คุณได้ยินไอเดียที่ผมเสนอ